แม่ กินอะไรดี
ยำไก่แซ่บปะเทว
ฝ้ายกินอะไรดี
อะไรก็ได้แซ่บๆอ่ะ
ยำไก่แซ่บก็ต้องมี ผักชีใบเลื่อย ได้แล้วไปยำกันเลย เลาะไก่ ต่อไปเรามาคลุกแป้งกัน แป้งทอดกรอบน้ำ ไก่ ลงไปคลุก คลุกน้ำแป้งดีแล้วเอาไปคลุกแป้งอีกที น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วใส่ไก่ลงไป เรียบร้อยครับผม ไก่ สับไก่ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำกันนะครับผม น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะนาว มะนาว ผงนัว คน ใส่ไก่ พริกป่น หอมแขก ผักชี ผักชีไปเรื่อย คน ลืมข้าวคั่ว เรียบร้อยตักใส่จาน แม่ เสร็จแล้ว ยำไก่แซ่บ เดี๋ยวให้ลอง เครื่องหนักเลยอ่ะ
อือหือ
เป็นไงเป็นไงพูดพูด
แซ่บสมชื่อเลย
พูด ของแท้ไม่ต้องเหลือให้ป้ามันกินนะ
ของแท้เลย
ไม่ต้องให้มันกินพอไม่ต้องให้มันกิน
แหม ไม่ค่อย
ของดีไม่ต้องให้มันกิน
สุดยอดเลยเทว
พอ
แซ่บมาก แซ่บเวอร์